สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาเที่ยวราชบุรีนะคะ เป็นสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาสนนะคะ ก็คือจะมีสัตว์มากมายเลยนะคะ อาจจะเป็นพวกสัตว์ที่ได้รับการบาดเจ็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าสัตว์ที่ไม่สมบูรณ์เขาก็จะสามารถเอามารักษาที่นี่ และมีการเพาะพันธุ์สัตว์ป่าที่นี่นะคะ ชมฟรีนะคะ ไม่เสียค่าเข้านะคะ แต่ถ้าเกิดใครไม่จิตศรัทธา ก็สามารถที่จะซื้อ อาหารข้างหน้านะคะ อาจจะเป็นพวกหญ้าพวกอะไรเงี้ยค่ะ เขาจะมีขายอยู่ข้างหน้านะคะ สามารถนำไปให้สัตว์ในนี้ได้เลยนะคะ มีสัตว์มากมายหลายชนิดมากนะคะ แล้วแล้วแต่เราจะอยากดูเขามีหลายโซนนะคะ เราสามารถเลือกดูได้ เชิญชมกันได้เลยจ้า โอ้ย
มา มางี้ไอ้หนู
เต่า
มานี่ไปดูที่โอ๊ตน่ะ มาสิ
นี่งูเนี่ยน็อตเนี่ย
นี่นี่งู
หนูเห็นงูไหม
เห็นงูไหมน่ะ
เห็นไหมงู หนูหนู
มาเลย
ไม่ดูก็ออกในนี้มัน ในนี้มันมีแต่งู
โอ้ยเจอแล้ว
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
เจอแล้ว เก็บมันอ่ะ
เฮ้ย
จ้องหน้าเราอยู่
น้องจะจับลูก
เข้าไปใกล้หรอก
เดี๋ยว
ให้ให้ยาอุ้มให้ยาอุ้มดู
เดี๋ยว
มา มา
ให้
มายาอุบ
ให้
โอ้วัวใกล้กว่าเดิม
แลบลิ้นแผลบแผลบแผลบ
เลยนะ
นี่อยู่น้ำ
งูในน้ำโอ้ยย่าจะปวดขาแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไร
ต้มมาให้ ไหน เห็นไอ้เข้ไหมอ่ะมาลงลงมาไปดูอย่างอื่นมั่ง
บายบายจระเข้
โอ้ไปบ่ายจระเข้
กระโดด
อ่ะกระโดดมา
กระโดด
ฮึบตุ้ม
ว้าว
กระโดด เออ ไม่รู้เฮ้ย เฮ้ย บายบายเลย แล้วจะมี
เม่นลูก
ไม่เห็นไหม ไม่ เหมาะหนูยืนไม่ได้ยืนไม่เห็นเนี่ยยืนก็ไม่เห็น
เล่น
เห็นไหม
นี่ไหน
อืม ไหน
อากาศก็ไม่
อ่ะจับดู จับมือ
อากาศอันโต ไปแล้ว
นี่กระรอกดำ
แล้วดำเหรอ
เออ
อะไรดำเหรอ
ใช่ ไม่เห็นนะตัวเนี้ย
นี่นกยุง
นกอะไรนะตัวเนี้ย
นกตะกุม
นกตะกุม
แล้วก็ตะกุมเหรอ
เออนกตะกุมลูก
นกยุงเหรอ
นกยุงนกยุงร้องไง นกยุงร้องไง
ไอ้เก้า
พูดพูดพูดภาษานกยุงนี่
หน่อย
ตัวนั้นเหมือนนกกระทาเลย
ไหน
น้องมานี่ไปดูเป็ดเปล่า
ไปพี่โอ๊ตพาไปดูเป็ด
ไปดู
ไปเร็วเร็ว
โอ๊ตมีช่องไง
เดี๋ยว นั่น เดี๋ยว เป็ดไปกินน้ำอ่ะ
เห็นเป็ดเปล่าลูก
ไม่มีตัว
ลูกหน้าข้างบนนะลูก
ไก่ฟ้า
โอ้โห
ไปจัง ไปจัง เดี๋ยวไปดูตรงนี้บ้างเดี๋ยว
เอาน้องตามย่าไปเลยลูก
นี่เขียนเนี่ย นี่มีขา
เห็นไหมเออ นี่ นู่นข้างบนเห็นไหม
ก็มันเหรอ
เออเห็นไหมน่ะนอนน่ะเสือน่ะ
ยากายกายกายจี ยากายจี
เข้าไก่มันได้เหรอ
ตัวใหญ่
โอ๊ย นั่งดูดีกว่า
สิงโตสิงโตอังกอร์อังกอร์ป่ะ
สิงโต
อังกอร์
ก็อยากก็อยากก็อยาก เนี่ยมันหนูเอา ย่าเนี่ยเนี่ย
มีควาย
พี่ออน
กวางหรือกวางเปล่ากวางเปล่า
กวาง
โอ้กว่าจะกลับไปถึงบ้านไม่เจ็บรถ ตาเหมือนกบเลย
จับมันไม่ได้จับมันไม่ได้
มาอ่านดูพี่
จะกินเหรอ
ป้อนมันดิ มีนี่ใหญ่ทั้ง
นี่รถไฟฟ้า ครับ อย่าไปจับ เผื่อมันมีฟงมีไฟ
ยักษ์ตัวยาวมาก
ยักษ์ตัวยาวมาก
ดูบ้านต่อหูยักษ์ตัวยาวมาก
เต้นเว้ย
มันเป็ดแล้วมั้ง มีลิงตัวนู้นด้วยมันก็ต้อง